สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา เล่น Roblox ใน map map นินจากันนะคะ map นินจามันก็จะเหมือนกับ map บับเบิลกัมเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันจะเป็นแค่ แบบต่อสู้อะทุกคน พอกดเข้าไปเลย นี่มันก็จะเป็น part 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 ไปเลยนะครับ เราห้ามถือดาบนะเพราะว่าถือดาบนะครับไกลจะจะไกลจะเป็นแบบ การฆ่าตัวเอง งั้นเรา double กระโดดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะ มันจะแบบกระโดดให้เรานะ เพราะว่าแบบคือแบบ คือให้ทุกคนนะไปขึ้น land นี้ให้ได้นะ พอเข้า land นี้ได้แล้วนะให้ให้เหยียบไปที่ ทูกลางครับแล้วก็กด yes ไปเลย มันก็จะมาหน้านี้ให้เรานะครับ แล้วก็ เราอยากไปแลนด์ไหนเราก็ไปเลยนะแต่ว่า เราต้องไปถึง จุดจุดนั้นก่อนครับ เราถึงทรันดาอิสแลนด์นะครับ ก็จะเข้าไปเลย
กูไม่หลับกูว่าเที่ยวห้างอะไรของมึง
อันนี้มันก็ไม่ได้นะครับ
กูบอกมึงแล้วมึงเลิกกับเจนไม่ได้หรอกไม่ใช่เว้ย
นี่นะครับ
กูสั่งอาหารไว้อะ
กดถูกไปเลย
เขาเขามาส่งไม่ถูก เรื่องของมึงแล้วกันเออ กูอาบน้ำดีกว่า เอออาบน้ำก็ดีนะเพื่อนจะได้สดชื่นไงจะได้ไม่ต้องคิดมากใจมากเพื่อน
อันที่หายากที่สุดอะครับก็คือตัวนี้เลยตัวสีม่วงกับตัวสีนี้นะ มันจะเป็นแบบนินจานะครับ อันนี้ให้เรากระโดดไปทีละครั้งทีละครั้งนะครับ มันจะได้แบบถึงว่าถ้าเรากระโดดแบบนั้นนะ มันจะไม่ได้นะครับมันจะเหลือ เนี่ย
โอ้ตูดลายด้วยนี่
มันมีประมาณแบบหมื่นล้านนะครับ อย่างเงี้ยครับมันก็ ไม่ต้องกระโดดนะครับเพราะว่า มันจะแบบ เป็นบล็อกล่องหนนะครับ นี่นะครับ โอเค
กูบอกมึงแล้วกูแต่งตัวหล่อขนาดเนี้ย ใจจับเขาไม่ได้หรอก
ไปข้างบน อืมเริ่มเช้า
ที่ไหนวะไอ้โง่เนี่ย กูนึกว่ามันไม่รู้
โอเค
โอ้โหบ้าไปไหนเมื่อเช้า
ต่อไปนะ
ก็ถึงบ้าน
เป็นตรงนู้นนะครับ
เจ็ดโมงอาบน้ำแต่งตัวออกมาทำงานแล้วเนี่ย
ตรงนู้นตรงนู้น
ไม่มีแรงเลย
ไป
วันนี้ไปสอนเรื่องญี่ปุ่นให้ด้วยเดี๋ยวเขาจะมาเลย โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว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  วันนี้เดี๋ยวครู จะสอนเนื้อหาแบบแน่นๆกันเลยเพื่อให้พวกเธอไปสอบเข้ามหาลัย
ถ้าขึ้นแบบนี้ให้ตอบหนูไปเลยนะครับเพราะว่า
การสอบเข้ามหาลัยเนี่ย
เรายังทำไม่เสร็จ
เอ๊ะเขาเรียกสอบอะไรนะ อ่า นั่นแหละครูจะบอกให้นะว่าครูเนี่ยรู้ทุกเรื่อง ที่เธอสอบไม่รู้ครูไม่รู้นะแต่ครูจะลองว่าความรู้ของเธอเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
เจ็ด
เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะสอนกันเรื่องประวัติศาสตร์
ต่อไปนะให้เรากระโดดที่ใกล้ๆก่อนนะ
ถูกต้อง
ไป
สอง
ก็คือการกระโดดตรงนี้
มีศัพท์อะไรถูกไหม เอาละนะถามไปต้องตอบให้ได้หมดนะ เอาละเอาละคือเรื่องสงครามเนี่ยมันมีสงครามญี่ปุ่นและ
โอเค
ที่จะสงครามไทย
เราเล่นเพิ่งเล่น เมื่อวานซืนนี่เองนะคะ
หรือเขาเรียกว่าสงคราม
เราก็สามารถเก็บได้เลยนะคะ
ที่ครูเขาถามเนี่ยครูเขาอยากกวนเราหรือว่าเขาไม่รู้กันแน่ เขาน่าจะมั่วว่ะตรงนี้ไม่เชื่อไอ้นิกกี้ ลองตอบนิดนึง ลองดูนะ
โอเค โอเค
สงครามเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบครับนี่ไงสดๆร้อนๆเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อไม่นานมานี้ คือสงครามครั้งที่เท่าไหร่ ผู้นำญี่ปุ่นที่นำทัพมาเขาเรียกว่าอะไรนะ ท่านโงกุลครับ ท่านโงกุล แล้วพลเอกเฮเดต้า
ตรงนี้นะต่อไปเป็นตรงนี้นะ
เชิดหัวหัวภารกิจที่แสนกิ้งพลาดเลย
โคตรสูงอะ เหมือนจะไปไม่ถึงอะ
คนเสบียงของญี่ปุ่น
โอเคต้องมาพัก ตรงนี้นะคะ เราเจอคนนะ แต่เราจะไม่สู้นะคะ
ใครที่มันแน่นพอเพราะข้อมูลที่เธออ่านมามันแน่นมากแต่คำตอบที่ครูได้มันจริงๆที่สุดเลย
โอเคนะคะ
เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่เก้า เก้า ที่คุณอ่านชื่อ เดโก้มันฟอยใช่ไหม เดโก้มันฟอย เติ้ล โอ้
ต้องขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะครับ เราลืมสุด
โก้มันฟอยมีทหารเอกชื่อ พี อาร์ ไอ
ไปคือตรงนี้
วันเดอร์มอล ผมขอทำให้หนังนะเติ้ลกับแฟนไม่ต้องสอบ ดูที่เขาปลุกใจกันด้วยแบบคำพูดแบบเดโก้มันฟอยมาก
ดูเก็บไปเลย
เธอล้างหนึ่งคน
โมนะครับ
เธอไปเพิ่ม
ปุ๊บไป
นี่มันคือของใครจะกลายก้าวหน้า
นี่มันเหมือนจะเป็นในเซลล์นะ เราต้องไปเซลล์ข้างล่างก่อน
สวัสดีค่ะคุณดูถือ
สีสีสีเหลือง
นิกกี้อ่ะยังไม่ได้ส่งเลยกู
ทีโอ มานี่เลยนะโอเคเดี๋ยวต่อ ใน part สองเลยนะครับ สำหรับ part นี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย